ครับ สวัสดีครับ ก็ผมนาย Supachai ศักดิ์ชุยกัล รหัสนักศึกษา 5401001622046 วันนี้ผมจะมาทำการแนะนำวิธีการสร้างชิ้นงานที่มีชื่อว่าก้านถีบนะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มแรกก็ทำการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเลือกคำสั่ง New ตรงบริเวณนี้นะครับ เพื่อสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่ ผมจะเลือกในส่วนของ Part แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นผมจะเริ่มทำการสเก็ตแบบคร่าวๆด้วยคำสั่งสเก็ตแล้วผมจะเลือกบริเวณที่ทำการสเก็ตเป็น Right Plane นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที ก็จะปรากฏหน้าต่างลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นจุด Origin ที่ผมชี้นะครับ ลูกศรสีแดง จากนั้นผมจะทำการวาดแบบคร่าวๆด้วยคำสั่ง Corner Rectangle นะครับ ผมก็ลากคร่าวๆให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะครับ กด ESC หนึ่งที จากนั้นผมจะทำการกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที ผมจะให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ 70 ก็คลิกที่เส้นนี้หนึ่งที แล้วก็คลิกซ้ายอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ใส่ขนาดลงไป 70 นะครับ กด Enter เช่นเดียวกับเส้นแนวนอนเส้นนี้นะครับ ผมก็จะกำหนดขนาดให้มีเท่ากับ 15 นะครับ กด Enter ถ้ากด ESC ออกมาหนึ่งทีนะครับ ก็จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าในลักษณะนี้แล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการวาดชิ้นงานคร่าวๆต่อด้วยคำสั่ง line นะครับ ก็คลิกคำสั่ง line ตรงบริเวณนี้ แล้วผมก็จะลากชิ้นงานนะครับ ในลักษณะนี้นะครับพอเมื่อเสร็จแล้วก็กด ESC ออกมาหนึ่งทีนะครับ ก็จะปรากฏแบบคร่าวๆในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมจะทำการกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension เช่นเคยนะครับ ก็คลิกผมก็จะเริ่มทำการกำหนดขนาดเริ่มจากเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ให้มีขนาดเท่ากับ 25 นะครับ ใส่ 25 ลงไป จากนั้นผมจะทำให้เส้นนี้มีขนาดเท่ากับ 10 นะครับ ผมก็จะใส่ 10 ลงไป กด Enter นะครับ เช่นเดียวกับเส้นล่างนี้ครับ ก็จะให้มีขนาดเท่ากับ 25 นะครับ ก็ใส่ 25 ลงไป แล้วก็เช่นเดียวกับเส้นนี้นะครับ ผมก็จะทำการเลือกรูปแบบในการกำหนดขนาดในลักษณะเฉียงๆนี้ครับ ก็คลิกขวาหนึ่งทีเพื่อล็อกมันนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการใส่ขนาดลงไปเป็น 65 นะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ พอกด ESC ออกมาจะเห็นว่ายังมีเส้นที่ไม่เป็น fully defined อยู่ 2 เส้นนะครับ ผมก็จะทำการกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะครับ ให้เป็น equal นะครับ เมื่อกดปุ๊บ ก็จะพบว่าเส้นทุกเส้นที่วาดมาเป็น fully defined แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการใช้คำสั่ง extrude นะครับ ก็คลิก extrude หนึ่งทีก็จะปรากฏภาพลักษณะนี้นะครับ ผมจะเลือกให้มีความหนาของชิ้นงานเป็น 20 นะครับ ก็ใส่ 20 จากนั้นก็เลือกบริเวณที่ต้องการจะ extrude นะครับ ก็คือบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคออกมา ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้นะ แล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ให้เป็นคำว่าก้านนะครับ โดยการคลิกซ้ายหนึ่งที หรือไม่ก็กด F2 นะครับ ผมจะใส่คำว่าก้านลงไปนะครับ โอเค กด Enter ก็จะได้แล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการวาดวงกลมในบริเวณตรงเส้นนี้นะครับ ผมก็จะเลือกคำสั่ง Sketch นะครับ แล้วก็จะเลือกบริเวณที่ต้องการจะวาดก็คือตรงนี้นะครับ ก็คลิกซ้ายหนึ่งที จากนั้นผมจะใช้คำสั่งสร้างวงกลมที่เรียกว่า perimeter circle นะครับ ก็ผมก็จะเลือกจากจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วผมก็จะกดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ขนาดเป็น 15 นะครับ รัศมี 15 แล้วก็กด enter นะครับ แล้วก็กด ESC มาหนึ่งทีก็แล้วผมก็จะกำหนดขนาดให้อันนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับ 30 นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น fully defined แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ extrude นะครับ โดยใช้คำสั่ง extrude คลิกซ้ายหนึ่งที จะเห็นได้ว่าการเพิ่มความหนาให้ชิ้นงานมีทิศทางที่ตรงข้ามอยู่นะครับ ผมก็จะทำการ reverse direction หนึ่งทีให้กลับไปเป็นทิศทางเดิมนะครับ ผมจะใส่ความหนาให้ชิ้นงานเป็น 15 นะครับ แล้วผมก็จะกดตกลง เช่นเดียวกับบริเวณด้านล่าง ผมจะทำการสร้างวงกลมในลักษณะเดียวกันกับด้านบนนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง sketch เหมือนเดิมนะครับ เลือกบริเวณที่ต้องการนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที จากนั้นก็ใช้คำสั่ง perimeter circle นะครับ ผมก็จะสร้างตรงจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ผมก็จะคลิกซ้ายนะครับหนึ่งที จากนั้นผมก็จะใส่รัศมี 15 เช่นเดิมนะครับ ผมก็จะกำหนดขนาดนะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ 30 นะครับ ตกลง แล้วกด ESC มาหนึ่งทีนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ extrude ชิ้นงานเหมือนเดิมนะครับ กด extrude หนึ่งทีก็จะเห็นว่าทิศทางก็ยังผิดอยู่ดีนะครับ ก็กด reverse direction เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเปลี่ยนความหนาให้เป็น 25 นะครับ ก็ใส่เลข 25 ลงไป แล้วกดตกลง โอเคครับ ก็จะได้ชิ้นงานลักษณะนี้แล้วนะครับ จากนั้นบริเวณด้านล่างของ ชิ้นงานที่เป็นวงกลมนะครับ ผมจะทำการเจาะรูโดยใช้คำสั่ง Hole Wizard นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที ก็จะปรากฏหน้าต่างในลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น รูปแบบในการเจาะรูนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก Hole นะครับ ก็จะพบว่ามีรูปแบบให้เลือกหลายรูปแบบมาก ผมจะเลือกมาตรฐานนะครับ หรือว่า Standard นี่เป็น ANSI Metric นะครับแล้วคลิกซ้ายหนึ่งทีเพื่อเลือกนะครับ ผมจะเลือกขนาด ของรูเจาะเป็น 20 นะครับ ในส่วนของ End Condition นะครับ ผมจะเลือกเป็น Through all นะครับ ก็คือเจาะผ่านโดยทะลุนะครับ เมื่อตั้งค่า Tab Type เรียบร้อย ผมก็จะเลือก Tab Position เพื่อเลือกบริเวณที่ต้องการจะเจาะนะครับ ผมก็จะเลือกบริเวณนี้ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ก็จะปรากฏ Preview ในการเจาะรูนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกทำการเจาะรูบริเวณตรงกลางนะครับ ก็ชี้ที่เส้นโค้งเนี่ยครับ ก็จะปรากฏศูนย์กลางวงกลมนะครับ ก็กดคลิกซ้าย นะครับ แล้วก็กดตกลง เช่นเดียวกับส่วน ข้างบนนะครับ ผมก็จะเจาะรูโดยใช้คำสั่ง Hole Wizard เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเลือกเป็น Counter Bore นะครับ เมื่อเลือกเสร็จปุ๊บ ผมจะเลือก Type เป็น Pan Cross Head แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกขนาดเป็น M8 นะครับ End Condition เป็น Through All เหมือนเดิมครับเมื่อเลือก End Condition เป็น Through All เรียบร้อย ผมก็จะมาเลือก Option ตรงนี้นะครับ โดยคลิกเครื่องหมายถูกหน้าคำว่า Near Side Countersink นะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้เป็น 20 มิลลิเมตร แล้วก็ 90 องศานะครับ เมื่อทำการตั้งค่าเรียบร้อย ผมก็จะ กด Tab Position เพื่อเลือกบริเวณที่ต้องการจะเจาะนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งที จากนั้นผมก็จะชี้ ลูกศรมาที่ส่วนของเส้นโค้งเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเลือกมาที่จุดกึ่งกลาง เพื่อทำการเจาะรูคลิกซ้ายหนึ่งที ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ กดโอเค นะครับ ชิ้นงานก็จะถูกเจาะรูแล้วนะครับ ในลักษณะนี้ จากนั้นผมจะกดปุ่ม Space Bar หนึ่งทีนะครับ เพื่อเปลี่ยน Orientation ก็คือมุมมองนะครับ ผมจะเลือกเป็น Normal to นะครับ คลิกซ้ายนะครับ หรือไม่ก็เลือก View Orientation ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นบริเวณด้านล่างนี้ผมจะทำการวาดลงไปนะครับ ด้วยการสเก็ตดังนั้นก็จะเลือกคำสั่งสเก็ตนะครับ แล้วก็เลือกบริเวณที่ต้องการจะสเก็ตก็คือบริเวณนี้นะครับ ดังนั้นผมจะใช้คำสั่ง center rectangle นะครับ ผมจะเลือกจุดนี้นะครับ ก็จะวาดสี่เหลี่ยมมาคร่าวๆนะครับ กดคลิกซ้ายนะครับแล้วกด ESC ออกมา จากนั้นผมจะกำหนดขนาดด้วยคำสั่ง Smart Dimension เช่นเดิมนะครับ ให้มีขนาดของเส้นในแนวตั้งนี้ มีขนาด 5 นะครับ ก็ใส่ 5 นะครับ เช่นเดียวกับเส้นนี้นะครับ ผมจะให้มีขนาดเท่ากับ 10 นะครับ กดตกลงนะครับ กด ESC ออกมา ครับ ทีนี้ผมจะทำการเจาะรูนะครับ ด้วยคำสั่ง extrude cut นะครับ อยู่บริเวณนี้ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะผมก็จะทำการเปลี่ยนมุมมองในการกดคำสั่ง view orientation แล้วก็เปลี่ยนเป็น diametric อย่างนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะซูมเข้าไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะเลือก end condition นะครับ เป็น through all อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคได้เลย ชิ้นงานก็จะถูกเจาะในลักษณะนี้แล้วนะครับ และผมก็จะทำการใช้คำสั่ง fillet เพื่อลบมุมนะครับ ก็กด fillet มาหนึ่งทีนะครับ ผมจะเลือกรัศมีความโค้งเป็น 3 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนมุมมองนะครับ ให้แสดงเส้นที่ถูกซ่อนอยู่นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกเส้นที่ต้องการจะ fillet นะครับ ก็คือเส้นขอบนี้นะครับ คลิกซ้ายเลือกเส้นได้เลย นี่นะครับ ผมก็จะคลิกขวาแล้วก็เลือก Zoom Plane and Rotate แล้วก็เลือก Rotate View นะครับ นี่นะครับ กด ESC มาหนึ่งที แล้วกดตกลงนะครับ จากนั้นผมจะทำการ fillet เช่นเดิมนะครับ แต่คราวนี้ผมจะเปลี่ยนรัศมีความโค้งใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 1 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกที่จะ fillet บริเวณผิวนี้นะครับ เช่นเดียวกับส่วนของด้านบนนี้นะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปเพื่อให้ง่ายต่อการ fillet นะครับ ผมจะเลือกนี่นะครับ ผมก็จะทำการหมุน ด้วยคำสั่งเดิมนะครับ กด ESC หนึ่งทีนะครับ ผมก็จะเลือกบริเวณนี้แล้วก็ วงกลมนี้ได้ แล้วก็บริเวณด้านล่าง นี่ด้วยครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดตกลง ชิ้นงานก็จะปรากฏมาในลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะปรับมุมมอง เป็น แบบเดิมนะครับ ก็คลิก Shade with Edge นะครับ แต่ทีนี้ผมเห็นว่าตรงบริเวณนี้ถูกลบคม แบบไม่เหมาะสมนะครับ ผมก็จะทำการ edit หรือว่ากลับไปแก้ไขส่วนที่ fillet นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้โดยการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก edit feature นะครับ ผมก็จะทำการยกเลิกการ fillet บริเวณเส้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดเส้นนี้ออกไป1เส้นนะครับ เช่นเดียวกับบริเวณ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาออกไป1เส้นนะครับ แล้วก็กดตกลง ทีนี้ก็จะเสร็จสิ้นการกลับไปแก้ไขการ fillet ได้แล้วนะครับ ครับ จากนั้นเมื่อทำการ fillet เสร็จแล้วผมก็จะซูมออกมานะครับ ทีนี้ผมจะทำการใส่สีให้กับชิ้นงานนะครับ ผมก็จะเลือก คลิกทั้งชิ้นงานโดยคลิกตรงนี้นะครับ ก้าน แล้วก็คลิก Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เลือก ทุกส่วนที่ได้ทำการ สร้างขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมจะทำการ ใส่สีให้กับทุกส่วนของชิ้นงานนะครับ ผมก็จะกด Edit Appearance บริเวณนี้นะครับ กดขึ้นมาหนึ่งที ก็จะปรากฏลักษณะของสีรูปแบบของสี นะครับ ให้เราเลือกที่จะใส่ ทีนี้ผมก็จะเลือกเป็น Metal แล้วกันนะครับ แล้วก็อลูมิเนียม นะครับ ผมก็เลือกอันนี้ แล้วผมก็จะเลือกสีเหลืองอ่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะกดโอเค ชิ้นงานก็จะมีสีตามที่ได้ ตั้งค่าไว้นะครับ ครับสำหรับ การแนะนำการสร้างชิ้นงานก้านถีบของจักรยานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ